หรอก เพลินๆ ไอ้เติ้ลบอกเมื่อกี้นี้
ข้าพเจ้าตกใจเหมือนกัน
ไอ้เติ้ลบอก พี่ไม่รู้เรื่องเลยเหรอ พี่ไม่รู้
แต่ พวกเรารู้
ก็เล่นแต่ดำดงไง
คนเรามันก็ต้องมีผิดพลาดกันบ้างอะ
เล่นดำดงมา20 คืนแล้ว ถ้ากูไม่ผิดเลยเนี่ย มันก็เก่งเกินไปเนาะ
ใช่ โอ้ยปกป้องกันหน้าดู ยังอีกเหรอ
ยังอะไร
ยังอีกเหรอ
ยังอะไรวะ
ยังแต่งตัวไม่เสร็จอีกเหรอไอ้เติ้ล
รณชัย พูดความจริง
ขอเบิกตัวเพชรฆาตมือหนึ่ง
นางสนม นำองค์หญิงคุณนิชานั่ง
นี่ครับคือความน่ากลัวของเพชรฆาตเราครับ
ข้าหม่อมจะไม่ทำให้พระองค์ผิดหวังเพียง
นี่
ก่อนจะลงดาบครับต้องไหว้ครูบาอาจารย์ก่อนครับนี่นี่นี่ จบมาจากสำนักดาบพุทธไทยสวรรค์ โอ้โห นี่
ดีมาก
เอาสายสิญจน์มาโยงก่อนครับนี่ ป๊าบนี่วนวนพวก คาถามาก่อนนับนี่
โดดยางหาพ่อเหรอ ที่ลำดับ ใส่รองเท้าเหมือนลิซ่าเลย รำให้สวยสง่างาม
โอ้โห โอ้โหซิกแพคเต็มๆครับนี่ ความอ่อนช้อยต้องมีครับ ช่วงนี้พักผ่อนน้อยไปหน่อยครับ มีงานลิเกทุกคืนเลย โอ้โห รับรางวัลจากคุณแม่ นี่เอาไปเลยครับโอ้โห ขอบคุณคุณแม่จากท่าน้ำนนท์
เดี๋ยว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  เดี๋ยวครับ คุณแม่ฝั่งนี้จากท่าน้ำนนท์ขออัศวลีลา โอเค เต้นมา
โอ้โห นี่ได้ทุกบทบาทครับ ศิลปินคนนี้
เดี๋ยวครับ คุณแม่ฝั่งด้านขวาขอพม่าลำขวานเชิญครับ
จัดให้ครับไม่หวั่นครับนี่ นี่ โอ้โห โอ้ยดาบหล่น ต้องมีเดินลำเตี้ยกันหน่อยครับนี่แขนจากอันเฮ้ย หนึ่งสองสามกับปิ๊กไม่ได้อาย อายครับเขิน
เดี๋ยว คุณแม่ด้านหลังขอมโนราเชิญครับ
จัดให้ครับแม่ ลำไปบ่นไปครับนี่ ฮิ โอ้โหนี่ ของแท้จากปากใต้
เดี๋ยวครับ อ๋อคุณแม่ที่อยู่เป็นคณะกรรมการที่นี่ขอเซิร์งกระติบครับเชิญครับ
จัดให้ครับคุณแม่
โยนไหโชว์แม่เขาด้วย
โยนไหโอ้โหโยนสูงเลยอ่ะ เอ้ยโศกเข้ามาครับ นี่โยนไหอีกแล้วครับ โอ้สุดยอดครับปรบมือให้หน่อยครับเนี่ย หนึ่งสองสามเอ้าโยน ออก ลุงฟ้ารับได้ โยนต่อ โอ้ นี่กิจดาดีไถ โอ้ โยนต่อไหมครับ เฮ้ยเฮ้ยอึดอึดอึด ไหจะไปตกที่ใครมองมาที่ นุ่นเนตร โอ้นี่ นางไห นี่ โอ้โห โยนต่อครับไปต่อ เฮ้ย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 
แม่งไม่ได้เลิกแน่ถ้าเกิดว่าไม่อยู่เงี้ย
ไอ้เติ้ล แล้วมึงไม่ให้โยนให้นางสามคนเขารออยู่อ่ะ
โอ้โห เขาไม่ใช่นางไห
แล้วนาง
นางเหี่ยว โอ้พี่ ของดีๆไม่มาแต่แรกวะ
นางไหนางไหจริงๆนางไหจริงๆไม่เชื่อมึงโยนสามคนนี้
ฮะ จริงไหมเนี่ย จะคนไหนดีนะ
เอาทีเดียวสามคนเลย
ทีละสามคนเลยเอาแจกไข่สามใบไปเอา
สามใบเจ้าอ้าวมา
เดี๋ยว ฟ้ามึงเต้นอย่างเดียวไม่มีไหเลยเหรอ ฮะ ไอ้ห่าแตกอยู่นี่เนี่ย เล่นกับพระองค์มามากแล้วถึงเวลาแล้วพระเจ้าค่ะ
ไอ้เติ้ล
ฮะ
คนดูมาดูด้วยใช่ไหมเนี่ยวันนี้
ใช่
แม่มาใช่ไหม
แม่มา
ไม่เจอแม่นานเลย
โอ้หลายปี
วันนี้แม่มาเนอะเนี่ยให้คนดูเห็นดิ
ทำไมอ่ะ
แม่มึงอะ
เออ
ที่ชื่อแนวอะ เนี่ยดูสิ
ฮะ
มันรอยมีดใช่ไหมเนี่ยดูดิ
ไม่ใช่มั้งมันโดนหลายที
ดูดิ ใช่
ไม่ใช่หรอก
เดี๋ยวหันหลังดิ
นี่ไง
ใช่ไหม
อาจจะเป็นรอยไม้นู่นแหละ
อ๋อไม่ใช่ใช่ไหม
หรือไม่ก็รอยมือ
เออถ้ารอยมีดมันต้องอย่างนี้เนาะ
ใช่ ไม่ต้องซ้ำหรอกจริงๆอ่ะนี่ข้างหลังกูสักมาไม่ช่วยอะไรเลย ไปนั่งเดี๋ยวก็หม่อมจัดการให้พระยาพระองค์ท่าน
ใส่แว่นลำสวย
ติ๊งติ๊งตุงติงตุหลงตังกุงปรังปังจุงลังตังตังติ้ง
โอ้โหความสามารถรอบด้านครับคนนี้ นี่ moonwalk อ้าว โอ้โห ไมเคิลแจ็คสันก็มา บัดนั้นรัว
อย่านะ
ๆมึงฆ่ากูทำไมเนี่ย
ผมมันบัง
เอา
ได้มา
ดาบสองต้องมาครับ
อย่านะ
ข้าไม่ลงครับ ด้วยความผูกพันกับเขาเป็นเพื่อนกันมานาน ตัดสินใจยากครับแต่ต้องทำครับ คำสั่งต้องประกาศสิทธิ์ เฮ้ย ทำใจยากเหลือเกินครับโอ้โห ดาบสุดท้ายแล้วครับ ต้องมีคนตายแน่นอน
อย่านะ
ชาตินี้ ที่รัก เราคง รักกันไม่ได้ แม้ว่าหัวใจ ของเรา ต้อง จากเธอ เธอทำ ควรหา เออ โอ้ยแสบจริง แสบจริง เหมือนลิงบาบู เหมือนเป็นตา คู่บุญ โอ้ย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  ไปเจอกันที่ทางสามแพร่ง นี่ท่านยมเราถึงที่แล้วเหรอเนี่ย
เฮ้ยอะไรของมึงเนี่ย
พระองค์
กูเองก็ได้
เอาข้าเองเลยไหมครับ ว่ารองเท้าใครมาใส่เนี่ย
วันนี้กูจะเป็นเพชรฆาตตัดหัวมึงไอ้รณชัย สัตว์ใจวิ่งนักวันนี้
เพชรฆาตที่แท้จริงก็ต้องเป็น เขาคนเดียวเท่านั้นคือราเชนครับ และเขาสะใจมากครับที่ ทุกสิ่งทุกอย่าง
วรชัย พูดความจริงออกมาสิ พูดออกมา อย่านะ วรชัย ไม่ อย่านะ
ช้าก่อน ราเชน หยุดการประหารบัดเดี๋ยวนี้